อ่ะก่อนอื่นก็กราบสวัสดีกันก่อนเลยครับทุกคน มากันอีกแล้วหมายใหม่หมายใหม่ มาลุ้นกันหมานไหม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่าน มาลุยกันกลางฝนเลยวันนี้ โอ้ยเกาะขี้ยาไปแล้ว พาทุกคนมาหาปลาอีกแล้ว หมานๆเด้อพี่น้องมื้อนี้หมานๆ โอ้มีแต่หญ้าพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนไม้ นี่นะครับกับบรรยากาศใหม่นะทุกคน โอ้ อะไร ผ่านไปแล้ว ครับโอเคครับทุกคน เงียบเนาะ เดี๋ยวย้ายหมายก่อน เดินลัดเขาไปนี่แหละ ไปดูสิ มีตัวไหมเอ่ย วันนี้แม่บ้านไม่ได้มานะทุกคน แม่บ้านบอกไม่อยากมาแล้วกัน ไปก็ไม่ได้ไป อ่ะ ก็เลยพาทุกคนออกมาตกปลากันวันนี้ เอาครับเอาไว้เจอกันที่นู่นครับ ไปครับ Let's go.
ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงกันแล้วทุกคน เฮ้ย เราจะเหนื่อยเลย เดินมา อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ กิ่งไม้เยอะซะมั่ง เดี๋ยวลองดูทุกคน หมานหมาน โอ้ เตะกระปุกดิน โอ้รกจัง ตีไม่ถึง รกจัดอะ เดี๋ยวลองดูเสี่ยงดูเนาะ ทุกคน เกาะกิ่งไม้ทุกคนไม่ได้หรอก อย่างนี้ดีกว่า นี่เลยนะครับกับบรรยากาศหมาย สภาพหมายวันนี้เลย นี่เลย เกาหลีมาทำอะไร เอาครับเอาไว้เจอกันตอนได้ตัวนะทุกคนหรือยังไงเดี๋ยวเอาไว้ดูกันทีหลังครับ เอานะทุกคน โดนแล้วนะ นี่ใสสวยเลย โอ้ยถ่ายไม่ทันเลยตอนมันกินนะทุกคน ใสสวยใสสวย อืม เดี๋ยวใส่ถุงก่อนเดี๋ยวใส่ถุงก่อนทุกคน ตกน้ำใช่แหละ หาก่อนจะได้ นั่น
ไม่น่านะ ทำไมมันติดแปลก
ลองเอาดูของผมครับมีไหมในกระเป๋าครับไอแต่ไอหนอนนั่นนี่ของผมไม่มีนะ
หอยหอยนี่เองว่าอยู่มันแปลกๆก็หอยหอยเลย อ๋อถึงโรงพยาบาลแสดงว่าเราตีรอบฝั่งนี้ไม่ค่อยคนไม่ค่อยมา
ครับ เอานะ ไอตัวแล้วนะทุกคน ดูสุขภาพเหยื่อแล้วก่อนทุกคน ยังใช้ได้ยังใช้ได้ เอาครับ เอาไปเจอกันตัวหน้านะทุกคน ขอตัวหาอีก อีกก่อน เอาแล้วครับทุกคนเอาแล้วพี่เขากินแล้วครับ โอ้โหตัวเบลอเลยอะ เอาครับเอาเอา <laughs> นี่เป็นไงครับโอ้ ใสสวยใสสวย อืม
แจ๋วเลย
<laughs> นี่ครับ ผลงานผลงาน นี่ครับ อืมแจ๋วแจ๋ว
เยี่ยม
ไอตัวเมื่อกี้เหรอผมว่า
ใช่
<laughs>
โค้งนี้ได้แล้ว เห็นไหม
<laughs>
เพราะ
ใส่โค้งกับตัว
ปลา ตีปลาเวลานี้ต้องทำอย่างนี้
ครับ
ไม่เสียเวลาเปล่า
นี่ต้มนะทุกคน หมานอยู่นะหมานอยู่นะ
หมานอยู่ มากับคนหมานหมานอยู่
มีเชือกไหมครับ
โอ้โหมัดปากแล้วหย่อนลงเลยนั่นแหละ
ครับ หมายไว้ หมานอยู่นะทุกคน
ปกติ แล้วก็ไปยืนมุมนี้นะ
ครับ
ก็ตี ภาคมุมฝั่งนู้นลากเข้ามา
ครับครับ ครับ <laughs> ฝนไล่แล้วทุกคนเอ้ย นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน เดี๋ยวไว้ดูกันตัวหน้านะเดี๋ยวขอหาก่อนครับ แล้วทุกคนกันแล้ว อืม อืมอืม อืม อืมกัดแล้วกัดแล้ว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นเดี๋ยวขาดอีก ใจเย็น โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ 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 ทุกคน โอ้ นี่ ปลาเบสตัวใหญ่ที่สุดในเกาหลี <laughs> ผมตกได้เลยตัวเนี้ย นี่ หืม ดูดิครับ ทุกคน โอ้ยตื่นเต้นดิ หืม เดี๋ยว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 สั่นหมดแล้ว นี่ โอ้ ปลาแบสอะไรมันตัวใหญ่ขนาดนี้ทุกคน โอ้ ตัวแรกในชีวิตเลยล่ะไอตัวเนี้ยที่ใหญ่ที่สุดอะ ในเกาหลีเนี่ย อืม อ่ะ ขออนุญาตปลดกันนะทุกคน เดี๋ยวปลดก่อนเดี๋ยวให้ดูเนาะเดี๋ยวมัดเชือกก่อนเดี๋ยว ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่ทุกคน ไอตัวเนี้ยได้ได้มาได้ตัวที่สองของผมแล้ว ผมไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเนาะเพราะแบตมันจะหมดเลยไอตัวนี้มันกัดเลยมีโอกาสได้ถ่ายให้ทุกคนดูจริงๆขาดไปตัวหนึ่งทุกคนตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวไว้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวมัดเบ็ดใหม่แป๊บนึง เอาครับทุกคน สรุปยอดนะ นี่ สอง นี่สี่ หมานอยู่นะทุกคนวันเนี้ย อ่ะ ก็ สรุปกันวันนี้ก็ได้พอได้แกงครับพี่น้อง พอได้ต้มนะครับเนาะ มากับพี่เขาอีกคนหนึ่ง กำลังใส่อยู่ เดี๋ยวก็จะได้ลากันไปแล้วครับ พอฝนตกก็ตอนนี้เปียกหมดแล้ว เสื้อกันฝนขาดหมดแล้วทุกคน ฝั่งตรงนู้นก็มี มีคนอยู่ ไงครับผมแก้มือได้แล้วนะทุกคน อุ้ยกล้อง ผมแก้มือได้แล้วนะทุกคน นี่ ไอตัวนี้ใหญ่สุดเลยทุกคนขาดไปตัวหนึ่ง เนี่ย ตัวเท่าๆไอตัวนี้เลยขาดไปตัวหนึ่ง ขาดไปตัวหนึ่งแล้วก็หลุดไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็หลุดประมาณนี้ครับประมาณไซส์นี้ใหญ่อยู่นะทุกคนดูฝ่ามือผมมันเทียบกับฝ่ามือ นี่ ใหญ่อยู่นะ เอาครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคน ต้องขอตัวลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้แก้มือได้แล้วทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบายกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ